ผิดกฎหมายก็มีมาอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ ครับ
เจ้าหน้าที่ค่ะได้จับกุมผู้ค้าไม้ชิงชันได้ถึงสามรายด้วยกันนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ได้ทำการขายไม้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ พันตำรวจโทจิตรพลสมหมายหัวหน้าชุดปฏิบัติการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภาคห้าร่วมกับนายประสิทธิ์ท่าช้างผู้อำนวยการสำนักจัดการป่าไม้ที่สามสาขาแพร่นายสักกรินปัญญาใจผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามที่สามภาคเหนือได้สนธิกำลังตำรวจเด่นชัยฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ป่าไม้แพร่มาดักรอผู้ต้องหาค่ะที่บริเวณบ้านร้างท้ายหมู่บ้านเด่นชุมพลหมู่สี่ตำบลปงป่าหวายอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่หลังสืบทราบมานะคะว่ามีการสั่งซื้อไม้ชิงชังผ่านระบบออนไลน์และจะส่งมอบกันบริเวณดังกล่าวขณะนั้นค่ะได้พบรถยนต์กระบะสองคันขับมาจอดที่บ้านร้างหลังดังกล่าวพอเห็นเจ้าหน้าที่เท่านั้นแหละค่ะ
ครับ
คนขับรถนะคะได้ขับรถหลบหนีแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าสกัดเอาไว้ได้พร้อมรวบตัวคนขับรถยนต์ทั้งสองคันเอาไว้ค่ะรวมได้ทั้งหมดสามคนซึ่งเป็นชาวอำเภอสูงเม่นนะคะจังหวัดแพร่พร้อมยึดของกลางไม้ชิงชันได้ถึงสิบท่อนค่ะที่อยู่ท้ายรถกระบะ
อืม ครับ ซึ่งเบื้องต้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ได้ตั้งข้อหาร่วมกันมีไม้ชิงชังแปรรูปไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตและนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนนี้นะฮะพร้อมของกลางเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเด่นชัยเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ